ชัดเจนนะครับ ภาพข้างหลังนี้ก็ชัดเจนนะครับ ว่ามันคือการ 17 ปีที่แล้วมันคือการต่อสู้ระหว่าง ฝ่ายเผด็จการทหารฮะที่เป็นตัวแทนของกลุ่มชนชั้นนำนะครับ ที่ปกป้องผลประโยชน์ของกลุ่มทุนผูกขาด แล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งก็คือฝ่ายประชาชนคนธรรมดานะครับ ว่า 17 ปีที่ผ่านมา ต้องยอมรับนะครับว่า เผด็จการยังอยู่นะครับ แม้แต่วันนี้หลายคนก็ยังพูดหมอเหวงหรือหลายท่านก็ยังพูดว่าเผด็จการยังอยู่ในรัฐธรรมนูญยังอยู่ในสภายังอยู่ในองค์กรอิสระ นะครับ ก็ ขณะเดียวกันความคิดที่เติบโตขึ้นที่ปักหลัก ก็คือความคิดของลุงนวมทอง ความคิดของ ที่ ออกมาต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย ดังนั้นแล้ว 17 ปีที่ผ่านมามันเกิดการเรียนรู้ของพวกเรานะครับ คนรุ่นใหม่เกิดการเรียนรู้ของ หลายๆคนนะครับ ดังนั้นแล้ว 17 ปีของลุงนวมทองไม่ได้เสียเปล่าไปไหนครับ ความคิด ได้ปักหลัก สู่สังคมไทยแล้ว ความคิดในการต่อสู้เรื่องประชาธิปไตย ความคิดเรื่องของการที่ชีวิตของคนที่มีอุดมการณ์นะครับ แล้วก็ออกมาต่อสู้ยืนหยัดเรื่องนี้พิสูจน์ให้เห็นทำให้เกิด นักต่อสู้อีกหลายๆคนหลายๆรุ่น ดังนั้นแล้วณถึงวันนี้มันก็คือการต่อสู้ระหว่างฝ่ายประชาชนและฝ่ายเผด็จการนะครับ วันนี้การต่อสู้ยังคงดำเนินการไปครับ แต่ว่าคนที่ร่วมทางต่อสู้นี่มากขึ้นนะครับ 17 ปีที่แล้ว สังคมไทยเป็นอีกแบบหนึ่งณวันนี้อย่างที่หลายคนบอกมีคนรุ่นใหม่ มีคนที่ออกมาสนใจเรื่องสังคมออกมาต่อสู้ ตัวชี้วัดจากการเลือกตั้ง ตัวชี้วัดจากการออกมาเคลื่อนไหวหลายๆอย่างนี่คือการต่อสู้ของคนธรรมดาคนหนึ่งมันคือการ ต่อสู้เพื่อ คนทั้งหมดที่คิดแบบนี้ฮะดังนั้นแล้วผมคิดว่า วันนี้มันคือสัญลักษณ์ของการต่อสู้ แล้วผมคิดว่าการต่อสู้ประชาธิปไตยยังไม่จบเพียงแค่นี้นะครับ ทั้งสองฝ่ายนี้ยังสู้กันอยู่นะครับ ฝ่ายเผด็จการเนี่ยเปลี่ยนตัวจากเนี่ยครับจากคนนี้ครับก็เปลี่ยนไปเป็นประยุทธ์จากประยุทธ์ก็เปลี่ยนไปอีก แต่ยังอำนาจเผด็จการยังอยู่ และการต่อสู้ทางความคิดเรื่องประชาธิปไตยก็ยังอยู่ ผมคิดว่า วันนี้เรา ได้มาอยู่กันที่นี่ เราก็ยังเห็นว่าที่จัดงานที่นี่ยังเป็นแบบนี้นะครับ ผมเคยไปต่างประเทศนะครับ เวลาที่ฝ่ายประชาชนชนะ หรือฝ่ายประชาธิปไตยชนะเนี่ย เขาจะให้ความสำคัญกับคุณค่าของเรื่องการต่อสู้ของประชาชน จะมีอนุสาวรีย์จะมีอะไรต่างๆครับขณะเดียวกัน เราดูที่เรามางานสิครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยผมคิดว่ารูปธรรมอีกอย่างหนึ่งคือถ้าฝ่ายประชาธิปไตยชนะ ฝ่ายประชาชนชนะเนี่ย สถานที่นี้มันจะเป็นการให้คุณค่าการต่อสู้ของคนธรรมดา เชิดชูการต่อสู้ของประชาชน วันนี้แม้ว่าวันนี้เนี่ยเราจะโดนทำลายไม่ว่าจะเป็นหมุดคณะราษฎรไม่ว่าจะเป็น สัญลักษณ์การต่อสู้ทางการเมืองจะโดนทำลายไป แต่ความคิดและการต่อสู้อุดมการณ์แบบลุงนวมทองยังอยู่ และผมคิดว่าในอนาคตมันจะ อย่างที่บอกครับถ้าเป็นรัฐบาลประชาธิปไตยรัฐบาลของประชาชนเนี่ยครับการต่อสู้ ของคนธรรมดาจะถูกจารึกไว้เพื่อเป็นตัวอย่างเพื่อเคารพของคุณค่าของการต่อสู้ของคนธรรมดาครับ ผมก็หวังว่าวันหนึ่งเนี่ยการที่เรามารำลึกงานลุงนวมทองเนี่ย จะให้ รัฐ ใช่ไหมรัฐบาลจะให้ความสำคัญกับการต่อสู้ของประชาชนให้คุณค่ากับการต่อสู้ของคนธรรมดา แล้วก็สร้างให้เป็นที่เรียนรู้เป็นที่ ให้คนได้มาศึกษาเป็นที่ให้คนได้มาจัดรำลึกจากกิจกรรมดีๆให้สมคุณค่าสมกับ เกียรติที่ลุงนวมทองจะได้สละไปให้กับพวกเราทุกคนนะครับก็วันนี้ก็ ขอรำลึกขอให้กำลังใจครอบครัวนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็กำลังใจให้กับทุกคนที่ยังต่อสู้อยู่ถึงแม้วันนี้เรายังไม่ได้ถึงฝั่งฝันนะครับแต่ว่าคนที่ร่วมทางของเรามากขึ้นเรื่อยๆและการต่อสู้ก็ยังมีอยู่แน่นอนนะครับ รัฐธรรมนูญนะครับเป็นหมุดหมายที่ ประยุทธ์ออกไปแล้วแต่ว่า ตัวอำนาจประยุทธ์ยังอยู่ดังนั้นการต่อสู้ข้อเรียกร้องของเราเคยพูดไปแล้วนะครับประยุทธ์ออกไปตอนนี้มันออกไปแล้ว ดังนั้นเนี่ย step ต่อไปคือการเขียนรัฐธรรมนูญใหม่นะครับดังนั้นผมคิดว่าเราก็ต้องมาช่วยกันผลักดันให้อำนาจสูงสุดมันเป็นของประชาชนนะครับ ผมเชื่อว่าสิ่งที่ถ้าอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนชีวิต พี่น้องของพวกเราทุกคนจะได้ดีขึ้นนะครับชีวิตของคนทุกคนจะได้ดีขึ้น สิ่งที่ คนธรรมดาอย่างลุงนวมทองหรือหลายๆคนที่ออกมาต่อสู้คนที่บันทึกไว้จารึกไว้ในประวัติศาสตร์ว่าคนเหล่านี้คือคนที่ สร้างคุณูปการให้แก่สังคมไทยให้กับคนรุ่นหลังเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคนรุ่นต่อไปในการที่จะใช้ชีวิตในการที่จะมี คุณค่าในการใช้ชีวิตต่อไปครับก็ขอบคุณทุกคนที่มารำลึกในทุกปีนะครับแล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับให้รู้จักลุงนวมทองนะครับถึงแม้ว่าแกจะไปแล้วจากไปแล้วนะครับแต่ว่าสิ่งที่แกทำความคิดอุดมการณ์ที่แกต่อสู้มันยังส่งต่อมาถึงพวกเราแล้วเป็นภารกิจของพวกเราที่จะต้องสานต่อจนกว่าประเทศนี้จะเป็นประชาธิปไตยและอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนขอบคุณครับ